สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมทุ่งนาทุ่งรวงทองที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้ชาวนาที่นี่มีความสุขเพราะว่าข้าวนะคะกำลังแตกกอและอีกไม่นานจะออกรวงแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าข้าวสวยมากนะคะ อีกไม่นานข้าว ก็จะได้รับประทานแล้วไม่เกิน2 เดือนข้างหน้านี้ค่ะนี่คือทุ่งรวงทองของเขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เชิญแวะมาเที่ยวชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ธรรมชาติเสียงนก เสียงกา และเสียงหัวเราะเนาะ <laughs> ความสุขของชาวอำเภอขุนหาญนะคะ จังหวัดศรีสะเกษอากาศที่บริสุทธิ์ มีแต่ธรรมชาติและออกซิเจนนะคะ มารับบรรยากาศ มารับออกซิเจน ที่เขตอำเภอขุนหาญด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ